สวัสดีค่ะ มาเริ่มเจาะลึกเนื้อหากันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องเอ่อญาณวัตถุ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ หรือความรู้ เจ็ดสิบเจ็ด ประการ อันนี้เป็นเหมือนแผนที่แผนที่ละเอียดของหลักปฏิจจสมุปบาทเลยนะคะ ก็คือกระบวนการเกิดแล้วก็ดับของทุกข์ที่เราได้ข้อมูลมาจากข้อความเอ่อพระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจโครงสร้างเหตุปัจจัยที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนนี้ให้มันชัดเจนขึ้นค่ะ
ครับ ใช่เลยครับ คือญาณวัตถุ เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นการแจกแจงความรู้หรือญาณนะครับ ที่มันเกี่ยวพันกับแต่ละข้อต่อในสายปฏิจจสมุปบาท คือมองทั้งในแง่ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงที่เรียกว่าสมุทัย แล้วก็มันจะดับไปได้ยังไงหรือนิโรธ แต่ที่น่าสนใจมากๆ คือเอ่อมันไม่ได้มองแค่ปัจจุบันอย่างเดียวนะครับ มันยังส่องย้อนไปในอดีตด้วย แล้วก็คาดการณ์ไปถึงอนาคตด้วยครับ เหมือนกับว่าเรามองกลไกนี้แบบ อืม สามมิติเวลาเลยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ น่าสนใจมากค่ะ เอาละค่ะ งั้นเรามาลองคลี่คลายเรื่องนี้กันนะคะ โครงสร้างหลักๆ เท่าที่ดูจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาแบ่งเป็น สิบเอ็ด หมวดใช่ไหมคะ แล้วแต่ละหมวดก็จะมีชุดความรู้ เจ็ด อย่าง รวมกันก็ เจ็ดสิบเจ็ด พอดี ซึ่งแต่ละหมวดก็จะจับคู่เหตุปัจจัยกันไป อย่างหมวดแรกสุดเลยเนี่ยก็พูดถึงความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ว่า เพราะมีชาติคือความเกิดเป็นปัจจัย มันก็เลยนำไปสู่ชรามรณะ คือความแก่และความตายใช่ไหมคะ
ครับผม จุดที่น่าสังเกตมาก ๆ ก็คือรูปแบบ เจ็ด ข้อที่มันซ้ำๆกันในทุกๆ หมวดเลยครับ จากทั้ง สิบเอ็ด หมวดนี้นะครับ ไม่ว่าจะจับคู่ไหนก็ตาม เช่น ชาติกับชรามรณะที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ หรือจะเป็นคู่อวิชชากับสังขารที่อยู่ต้นต้นสาย โครงสร้าง เจ็ด ข้อนี้เหมือนกันหมดเลย ลองดูภาพรวมนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยคือรู้ว่าเมื่อเหตุมีผลก็ต้องมีตามมา อย่างเช่น เพราะมีชาติชรามรณะก็เลยมี ข้อ สอง ก็ตรงข้ามกัน คือรู้ว่าพอเหตุดับไป ผลก็ย่อมดับไปด้วย เช่น พอชาติไม่มีชรามรณะก็ไม่มีเหมือนกัน ส่วนข้อ สาม กับ สี่ อันนี้จะเป็นการมองย้อนไปในอดีตครับ ว่ากฎเกณฑ์เนี้ยมันก็เป็นจริงมาตลอดทั้งตอนที่มันเกิด แล้วก็ตอนที่มันดับในอดีต แล้วก็ข้อ ห้า กับ หก ก็มองไปข้างหน้าครับ มองไปในอนาคตว่ากฎนี้ก็จะยังคงเป็นจริงต่อไปเหมือนกัน ทั้งฝั่งเกิดแล้วก็ฝั่งดับครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือ หนึ่ง กับ สอง นี่คือเรื่องปัจจุบันเลย แล้วก็ สาม สี่ คือมองย้อนอดีต ห้า หก คือมองไปข้างหน้า แล้วข้อ เจ็ดล่ะคะ เห็นบอกว่าเป็นจุดที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ข้อ เจ็ด นี่แหละครับที่ผมว่ามัน อืมทึ่งมากนะ คือเป็นความรู้ที่บอกว่า แม้กระทั่งตัวความรู้เกี่ยวกับกฎธรรมชาตินี้เองเนี่ย ที่ท่านเรียกว่าธรรมัตถิติญาณนะครับ คือความรู้ว่าสิ่งต่างๆ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยแบบนี้แบบนี้เนี่ย ตัวความรู้หรือความเข้าใจอันนี้เอง ก็ไม่เที่ยงเหมือนกันครับ มันก็ต้องมีความเสื่อมไป จางไป ดับไปเป็นธรรมดา ถ้าพูดง่ายๆก็คือ แม้แต่ความเข้าใจในกฎแห่งความไม่เที่ยงเนี่ย ตัวมันเองก็ยังไม่เที่ยงเลย มันเหมือนเป็นการเตือนสติเราว่าอย่ายึดมั่นถือมั่น แม้กระทั่งในความรู้ความเข้าใจนั้นเลยนะครับ
โอ้ประเด็นนี้น่าคิดมากๆเลยนะคะทำให้เห็นเลยว่าหลักอนิจจังหรือความไม่เที่ยงเนี้ยมันมันครอบคลุมไปหมดจริงๆนะคะ แม้แต่ตัวความรู้ที่ชี้ให้เห็นความไม่เที่ยงนั้นเองก็ยังยังไม่เที่ยงไปด้วย พอเข้าใจโครงสร้างทั้ง เจ็ด ข้อนี้แล้วเนี่ยมันก็ช่วยให้เห็นภาพรวมของสายปฏิจจสมุปบาทได้ชัดขึ้นนะคะ ตั้งแต่ต้นทางเลยคืออวิชชาความไม่รู้ แล้วก็ไปสังขารการปรุงแต่ง แล้วก็ส่งผลต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงปลายทางคือชาติความเกิดที่นำไปสู่ชรามรณะ คือความทุกข์จากความแก่ความตายในที่สุด เหมือนกับว่าญาณวัตถุเจ็ดเนี่ยเป็นเป็นเลนส์ขยายให้เราเห็นความเชื่อมโยงแต่ละข้อต่อกันแบบ ละเอียดมากๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพใหญ่ทั้งหมดนะครับ หัวใจสำคัญของญาณวัตถุ เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย ก็คือการเปิดเผยให้เห็นกลไกที่เป็นระบบมาก ๆ ของเหตุปัจจัย แล้วก็การดับไปของมัน อย่างครอบคลุมทั้ง สาม กาลเวลาเลย คืออดีต ปัจจุบัน และก็อนาคต มันไม่ใช่แค่บอกว่า A ทำให้เกิด B เฉย ๆ นะครับ แต่เป็นการยืนยันเลยว่ากฎนี้มันทำงานแบบนี้เสมอมา แล้วก็จะยังคงเป็นอย่างนี้ต่อไป และที่สำคัญมาก ๆ อย่างที่ว่าเมื่อกี้คือ การรู้ว่าแม้แต่ความรู้นี้เองก็ไม่ควรจะไปยึดติด นี่แหละครับ คือความสมบูรณ์ของความรู้ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด ประการนี้ครับ
สรุปได้ชัดเจนเลยค่ะว่าญาณวัตถุ เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือกรอบความเข้าใจที่ อืม ละเอียดแล้วก็เป็นระบบมากๆเลยสำหรับใช้ถอดรหัสกลไกของปฏิจจสมุปบาท ทั้งฝั่งที่ทำให้เกิดทุกข์ แล้วก็ฝั่งที่นำไปสู่การดับทุกข์ โดยมองครอบคลุมทั้งอดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคตเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม แล้วก็อาจจะขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดนิดนึงนะครับ ในเมื่อความรู้ข้อสุดท้ายในแต่ละหมวดคือข้อ เจ็ด เนี่ย ย้ำเตือนเราอยู่เสมอว่า แม้แต่ความเข้าใจในกฎธรรมชาติ หรือธรรมัฏฐิติญาณนี่เองก็ยังไม่เที่ยงเลยนะ ต้องเปลี่ยนแปลงต้องดับไปเอ่ออันนี้มันก็ชวนให้เราตั้งคำถามที่สำคัญเหมือนกันนะครับว่า แล้วเราควรจะมีท่าทีหรือมีมุมมองยังไงต่อความรู้ความเข้าใจต่างๆ ที่เราพยายามแสวงหา แล้วก็เอ่อยึดถือกันอยู่ มันอาจจะบอกใบ้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับการปล่อยวางในระดับที่ ที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เราเคยคิดก็ได้นะครับ